เรามาดูกันว่า Index รอบนี้นะครับจะถาโถมหรือว่าจะพักฐานแล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะครับเบื้องต้นผมดูไดอะแกรมเดิมแต่วันนี้ผมไป track สถิติมารอบก่อนทำเสร็จปุ๊บพูดเลยนะครับอาจจะยังมีข้อมูลไม่ 100% วันนี้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้นะครับเราดึงจาก Set Target Index ของ Bloomberg ก็จะเป็นการรวบรวมนักกลยุทธ์นะครับเหมือนผมเนี่ยของกสิกรเนี่ยไว้กันทุกที่นะครับซึ่งตอนนี้ Index ของนัก Bloomberg เนี่ยเขาทำไว้อยู่บริเวณประมาณ 1,580 จุดคือชาร์ตสีส้มซึ่งเรามองย้อนหลังกันไปในอดีตนะตั้งแต่ปี 2004 20 ปีถัดมาน้อยครั้งมากๆนะผมดูนะน้อยครั้งมากๆที่ Set Index ก็คือเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยขึ้นไปแตะเส้นสีส้มคุณดูเองแล้วกันมันน้อยครั้งมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ target แล้วพอเวลามันจะชนเขาก็ปรับขึ้นไปอีกปรับขึ้นไปอีกแบบเนี้ยจนทำให้มันก็เป็นเหตุผลนะที่ทำให้ Set Index จริงๆอ่ะมันไม่ค่อยถึง target อย่างไรก็ตามผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่าผมลองไป track ข้อมูลในอดีตมานะครับว่าในอดีตเนี่ยนะครับมันมีอยู่ประมาณบางครั้งนะครับที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แตะเส้นสีส้มแต่มันแตะเส้นสีเขียวอ่อนในเชิงของบวก1 standard deviation ผมก็เลยไปนั่งดูว่าเฮ้ยไอแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นยังไงคุณก็จะเห็นไอ้เส้นปะที่ผมวงกลมไว้สีแดงนะไอ้วงกลมสีแดงนั่นก็คือ set index เนี่ยขึ้นแรงนะครับไปแตะจนบวก1 standard deviation เมื่อเทียบกับตัว set target ซึ่งถามว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นไหมแล้วมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอะไรผมก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังครับว่ามันจะมี 3-4 เหตุผลนะครับที่ทำให้ช่วงเวลานั้นๆเนี่ยเซ็ตมันเล่นแรงเผื่อเราจะเอามาดูว่ารอบนี้เล่นแรงเหมือนกับรอบนั้นได้หรือเปล่านะครับ 2012 นะครับ QE 3 นะครับอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาอย่างมีนัยยะนะครับ 2014 หลังจากเรื่องของการเมืองเริ่มคลี่คลายนะครับ 2017 ตอนนั้นสถานการณ์เศรษฐกิจการฟื้นตัวของบ้านเราค่อนข้างดีแล้วมีเม็ดเงินไหลเข้ามานะผมก็เลยมากดดูต่อเนื่องนี่นะครับอันนี้อาจจะอ่านลำบากนิดนึงนะอันนี้คือโฟลว์ย้อนหลังไปนะครับ20 ปี 10 กว่าปีที่ผ่านมานะผมก็มานั่งดูว่าเฮ้ยแต่คือผมไม่สามารถบอกได้ทุกช่วงเวลานะว่าโหฝรั่งจะเข้าไม่เข้าแบบนั้นนะครับแต่ว่าแท็บให้ดูคร่าวๆอันนี้คือเป็นรายเดือนนะครับและเป็นUS ดอลลาร์ที่เข้ามาหลักล้านเหรียญสหรัฐนะครับอย่างในปี 2012 นะครับบางเดือนที่ฝรั่งถาโถมเข้ามาเกือบ 4,000 ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ปลายปี 1,300 เหรียญปี 2014 1,400 กว่าล้านเหรียญปี 2017 ต้นปีกับปลายปีเข้ามาอย่างมีนัยยะแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ที่เดือนนี้เข้ามาอย่างมีนัยยะเนี่ยคุณก็สังเกตได้เลยว่าไทม์ไลน์กับ timing ในการวัดกราฟนี้กับ match ตรงนี้มันใกล้เคียงกันเลยนะ มันใกล้เคียงกันนะครับว่าผมกำลังจะบอกว่าเวลา SET Index เนี่ยตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า EPS ของเราเนี่ยยังไม่ได้ถูกอัปเกรด นะเพราะฉะนั้นสีส้มอ่ะจะไม่ได้shift ขึ้น สีส้มมันจะยังเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่ ก็คือในช่วงที่ผ่านมาสีส้มมัน sideway down ลงมา เพราะว่าเราโดน downgrade EPS มา 3 ปีติดต่อกัน นะเอา fact ก่อนนะ เส้นสีส้มที่มันถูกกดลงมา เพราะว่า นักกลยุทธ์เนี่ยเขาก็ดูว่าเฮ้ย P คูณ Q นะครับ EPS มันโดน downgrade ลงมานะครับก็ทำให้เป็นผลของการโดน downgrade เส้นสีส้มลงมาตลอดทางเห็นไหมครับอ่ะอันนี้เอา fact ก่อนนะ ซึ่งในรอบนี้สีส้มยังไม่ได้มีการฟื้นตัว นะครับแต่อย่างไรก็ตามเฮ้ยเวลาเราเล่นหุ้นอ่ะมันก็ไม่ได้เล่นตามปัจจัยพื้นฐานอย่างเดียว อันนี้ผมยอมรับก่อนนะเป็น fact ปัจจัยพื้นฐานเป็นตัวขับเคลื่อนในระยะยาวจริงนะครับแต่ตลาดหุ้นก็ไม่ได้เล่นตาม ปัจจัยพื้นฐานอย่างเดียว บางทีก็อาจจะมี flow ต่างชาติไหลเข้ามาบ้าง เช่นไหลเข้ามาบางช่วงเวลาที่เกิดเรื่องของดอลลาร์แข็งค่า ที่เกิดเรื่อง sentiment เชิงบวกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้ง SET Index ก็สามารถไม่ได้เล่นตาม EPS แต่เล่นตามข่าวบวก แล้วก็เล่นตาม sentiment play แล้วก็เล่นตาม foreign flow เข้ามาบ้าง ซึ่งถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอย่างในอดีตเนี่ยบางช่วงเวลาก็ไม่ได้บอกว่า EPS มันอัปเกรดนะอย่างบางช่วงเวลาคุณก็จะเห็นได้เลยว่าบางครั้ง EPS อัปเกรดบางครั้งไม่ได้อัปเกรดแต่ว่าบางทีเวลาเล่น SET Index ขึ้นไปแรงๆอ่ะก็จะเป็นแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่ารอบนี้ sentiment มาก่อน flow มาก่อน 2 เรื่องนี้มาจริง ก็เลยทำให้เรามองว่า SET Index เนี่ยมีโอกาสแบบสุดทางรอบนี้นะจะอยู่ที่บริเวณประมาณ 1480 เอาสุดทางก่อนนะ 1480 แต่ถ้าสมมุติว่าเรารอนะครับและเห็นภาพว่าเฮ้ย มาแล้ววายุภักษ์รัฐบาลมาแล้วนะครับสิ่งที่เรารอต่อจากนี้คือ ถึงแม้วายุภักษ์จะไม่ได้ส่งผลต่อ EPS แต่ถ้าความชัดเจนของรัฐบาลมานะครับแล้วแถลงนโยบายแล้วปรากฏ EPS อัปเกรดขึ้นมาล่ะ 1480 จะถูกยกทันที เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยอธิบายภาพว่าตอนนี้ผมยังมองว่า SET Index เนี่ยน่าจะยังแกว่งอยู่ในกรอบก่อน แนวต้านแรกอยู่ 1444 แต่ว่าสุดทางรอบนี้ผมคิดว่า 1480 เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมคิดว่ารอบนี้ SET Index จะขึ้นบน sentiment กับขึ้นบน flow ก่อนที่ 1444 หรือแบบ best case เลยคือ 1480 แล้วหลังจากนั้นรอดูว่าถ้า 3 ปัจจัยเกิดขึ้น 1 ความการแถลงนโยบายของภาครัฐโน้มน้าวให้นักเศรษฐศาสตร์สามารถปรับประมาณการ GDP ปีหน้าขึ้นได้ 2. แบงก์ชาติลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ 3. ความต่อเนื่องของ fund flow ถ้า 3 เรื่องนี้เกิดขึ้น SET Index จะยกเหนือกรอบ 1480 ขึ้นไปทันทีเลย แต่ตอนนี้ถ้ายังไม่กรอบรันเวย์รอบนี้อย่างมากคือ 1444 กับ 1480 อันนี้เราว่ากันตามจริง